สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้เรามารีวิวตู้ทึบที่เป็นเกียร์ออโต้กันบ้างดีกว่าเนาะ ในช่องก็ส่วนมากจะมีเป็นตู้ทึบที่เป็นรถเกียร์ คันนี้เป็นรีโว่สีขาวนะคะ เป็นตัว Z Edition เนาะ ความสูงของตู้เหมือนเดิมเลยค่ะ2เมตร10นะ คันนี้เป็นรถปี 18 นะคะ สีขาวตอนเดียวล้อหลังเป็นล้อกระทะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ จะเอาเป็นแม็กหรือว่าเป็นล้อกระทะก็ได้ สามารถเปลี่ยนลายแม็กด้วยก็ได้นะคะ ตู้ใหม่ทุกใบนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ เครื่อง 2.4J ตัว Z Edition ภายนะคะ ใหม่มาก อันนี้รถหักเบาะ เกียร์ นี่นะจ๊ะ เกียร์ออโต้เนาะ เลขใหม่ ไปดูกัน รับประกันนะคะ ร้านเราไมล์แท้จากศูนย์ สามารถเอาไปเช็คได้เลย ไม่มีมาถอยหลังไมล์นะคะ แสนนิดๆ คันนี้ราคาที่ 500,000 บาท เคดีฟรีนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไลน์ให้ในใต้ YouTube เนาะ ใต้คอมเมนต์ ได้ติดต่อมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ